การเชียร์นักกีฬาไทยให้อะไรกับเรา ไม่ได้ทำให้เรารวยขึ้น ไม่ได้ทำให้เราเก่งขึ้น แต่มันทำให้เราได้เห็นในสิ่งที่เงินซื้อไม่ได้ ได้เห็นความพยายาม ได้เห็นความเสียสละ ได้เห็นแววตาแห่งความมุ่งมั่น ได้เห็นน้ำตาของนักสู้ ได้เห็นน้ำใจของนักกีฬา ได้เห็นสิ่งที่อยู่เหนือชัยชนะ ได้เห็นการต่อสู้เพื่อธงชาติบนหน้าอก ได้เห็นธงชาติไทยในต่างแดน ได้ทำให้คนต่างชาติรู้จักคนไทย และได้เห็นความสุขของคนไทย
สุดยอดครับ เราแชมป์ครับ ทีมไทยเป็นแชมป์เอเชียสมัยที่2
ถ้าคุณเคยได้รู้สึกในสิ่งเหล่านี้จากนักกีฬาไทย อย่าลืมตอบแทนพวกเขาสักครั้งด้วยเสียงเชียร์ของเรา